สวัสดีครับกลับพบกับอินทีเรียเพลียช่างและผมปามาอยู่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่นะเราไม่ได้อยู่ที่โนเบิลแล้ว เราย้ายมาอยู่ที่ Bangkok boulevard บางนาศรีนครินทร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่อินทีเรียเพลียช่างทำอยู่ จริงๆถ้าใครติดตามในเพจอินทีเรียเพลียช่างนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีอัปเดตบ้านหลังนี้มาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยถ่าย YouTube มาเลยนะครับ จริงๆใกล้เสร็จแล้วแหละ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังนี้นะครับก็เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ข้างบนมีสามห้องนอนสองน้ำแล้วข้างล่างมีหนึ่งห้องอเนกประสงค์แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีส่วน ห้องครัวแล้วก็ living กับ dining เป็นพื้นที่รวมกันนะครับ โอเค อันนี้คือ เหมือน foyer เล็กๆนะครับ เข้ามาเป็นโถงตกแต่ง ให้บรรยากาศแบบว่า warm warm พวกเนี้ยเรากรุใหม่หมดเลย ของเดิมจะเป็นแค่ผนังปูนทาสีธรรมดา แล้วก็เป็นประตูทั่วๆไปธรรมดา แต่เนี้ยถ้าสังเกตดูคือมันจะไม่มีวงกบประตูเลยนะครับ เพราะว่าเรากรุ ลามิเนตลายไม้ทับหมดเลย แล้วเราก็ตีเว้นร่อง ทุกอย่างมันเลยแบบว่าดูเรียบไปหมดเลยนะครับ คือบ้านหลังนี้นะครับ owner เขาให้โจทย์มาตั้งแต่แรกเลยว่าอยากได้บ้านเป็นแนว Scandinavian นะครับ เป็นแบบฝรั่งฝรั่งน้อยๆนะครับ โทนไม้ขาวๆเรียบๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ owner เป็นคนเดียวกับที่คอนโดที่ศุภาลัย ไลท์ ที่ชื่อยาวๆอ่ะจำไม่ได้แล้วนะ อันนี้เขาให้ทำต่อก็มาทำบ้านหลังนี้ต่อนะครับ ก็ ค่อนข้างเชื่อใจดีไซเนอร์นะครับทำอะไรไปก็โอเคนะครับ คุยง่าย <laughs> ก็เลยออกมาถูกใจทั้งดีไซเนอร์แล้วก็ owner นะครับ อันนี้คือห้องอเนกประสงค์ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ติดวอลเปเปอร์เฉยๆ ห้องนี้ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็เปลี่ยนไฟนะครับ กุประตูใหม่ ตรงนู้นจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องเป็นช่องเข้าไปนะครับ เราก็เลยกรุเป็นตู้ อันนี้คือเป็นตู้นะ เป็นบานกดกระเด้ง แต่ว่าตอนนี้ <laughs> กดแล้วยังไม่กระเด้งนะ ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะครับ ก็ทำเป็นผนังตกแต่ง ปิดไปดูไม่ออกว่าเป็นตู้ ส่วนนี้เป็นประตูห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัว อันนี้ก็เป็นครัวสำเร็จ ไม่ใช่สำเร็จสิ เป็นครัวที่เราออกแบบ แต่ว่าเราใช้ ซัพพลายเออร์สำเร็จมาทำให้นะครับ ก็ของพาราโซเจ้าเดิมที่เราเคยใช้หลายๆบ้านนะครับ วัสดุก็จะเป็นไม้สังเคราะห์ ทนน้ำทนปวกแช่น้ำได้นะครับ อันนี้เขาทำตามดีไซน์เราหมดเลยนะครับ ส่วน top top ก็จะเป็นหินเทียมนะครับ เนียนเลยอะ backsplash อะไรพวกเนี้ยเขาติดตั้งเรียบร้อย สวยงาม พวกฟังก์ชันอะไรพวกเนี้ยเราดีไซน์ได้หมดเลยว่าอยากได้แบบไหน อย่างบ้านหลังนี้คือเขาเป็นครัวใช้งานจริงจังนะครับ ก็เป็นเตาแก๊ส ตรงนี้จะเป็นช่องไว้ใส่ถังแก๊สนะครับ ตรงนี้ใต้ซิงค์ ครัวนี้เสร็จแล้ว วันนี้ก็คือเข้ามาตรวจครัวนะ แล้วก็มาดูอินทีเรียที่เหลือ ตอนนี้อย่างที่บอกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือแบบว่าเก็บ defect แล้วก็ติดวอลเปเปอร์นะครับ ทำความสะอาด ทีนี้พอเดินเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโถงบันไดอยู่ด้านในเนี่ย อยู่นี่ ตรงบันไดนี้คือเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้ของเดิมหมดเลย คือพื้นเนี่ย พื้น เห็นพื้นไหม ของเดิมเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ อันนี้ปู เอส พี ซี ทับ เอ่อ เลือกเป็นสีออกโทนสว่างๆ ตอนแรกก็กลัวว่าไอ้บันไดดำนี่จะเป็นไรไหม แต่พอเสร็จแล้วก็เออ ก็เข้ากันนะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนบันไดก็ได้ ใช้บันไดเดิมนะครับ บัวตรงนี้ ตรง ตรงนี้เป็นบัวเดิมนะครับ แต่ว่าผนังเนี่ยเราติดวอลเปเปอร์ ซึ่งวอลเปเปอร์สวยมาก คือจริงๆอ่ะอยากได้เป็นผนังแบบเป็นปูนฉาบแบบดูฝรั่งฝรั่งนะครับ แต่ว่ามันแพงนะ <laughs> ตกแบบว่าตารางเมตรละพันห้าถึงพันแปดร้อยครับ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวอลเปเปอร์แทน ซึ่งมันเนียนมากเลยนะ ดูสิ มันมีความด่างๆแบบว่าเหมือนปูนสวยๆ นัวๆนะครับ อันนี้ตกแบบตารางเมตรละประมาณลงมาครึ่งหนึ่งอะ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้คือห้องเก็บของใต้บันไดเราก็กรุลามิเนตแล้วก็ทำเป็นประตูซ่อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นบานกดกระเด้ง แต่ว่าก็ยังไม่กระเด้งนะ ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ อ่ะ มาต่อกันในส่วนของ Living กับ Dining นะครับ Living ตรงนี้นะครับ คือ Owner เขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากนะ อยากมีแค่ตู้ทีวี แล้วก็มีเชลฟ์ไว้วางของซ่อนไฟนิดหน่อยนะครับ เขาเอาแค่นี้ ทีวีอะไรก็คือไม่ต้องฝังไม่ต้องบิวอะไรวุ่นวายวางบน top เฉยๆ เพราะงั้นเราก็ทำแค่ผนังอันนี้นะครับ อันนี้เหลือวอลเปเปอร์ยังไม่ได้ติดนะ วอลเปเปอร์ข้างล่างนี่เขาจะเข้ามาติดพรุ่งนี้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น dining Dining เรามีกุผนังนิดนึง คือตรงเนี้ยเดิมมันจะเป็นเสา มีเสาอยู่สองต้น ตรงนี้กับตรงนี้ เราก็กรุ ยิปซัมทำเป็นผนังยิปซัมแล้วก็ทาสีเพื่อให้มันเรียบร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำเหมือนเป็น pantry เล็กๆ เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆ แล้วก็มีชั้นวางของเล็กๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น top หิน แต่ว่าหินยังไม่มานะ เป็น travertine สีแบบว่าเป็น silver travertine นะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักเก็บของจะแบบเป็นลิ้นชักสองชั้น เปิดเข้ามาแล้วก็มีข้างในอีก เอาไว้ใส่แบบว่าแก้วนงแก้วน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นตู้เก็บของ ตอนแรกจะแบบเป็นเหมือนมินิบาร์ไว้ตู้เย็นอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เปลี่ยนใจไม่เอาละ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ เป็นแค่เก็บแก้ว เก็บช้อน เก็บอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นชั้นวาง ตรงนี้เดี๋ยว back ตรงนี้จะเป็น หิน silver travertine นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์เหมือนตรงโถงบันไดทั้งหมดเลย ฝ้าไฟก็คือเปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟนะครับเปลี่ยนเป็นหลอด จี ยู สิบ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นดาวไลท์ที่ reflect ข้างในเป็นสีดำๆนะครับ ใช้เป็นตัวเดียวกับที่คอนโดศุภาลัยไลท์เลย ส่วนแอร์เราก็เปลี่ยนเป็น cassette type นะครับ สีพื้นของจริงจะดูสว่างกว่านี้นะ อันนี้พอถ่ายมาแล้วแอบเข้มนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ทำไม พวกม่านอะไรเงี้ยเราใช้เป็นฝังในฝ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นม่านชั้นเดียวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยากได้แบบสองชั้นทึบๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นชั้นเดียวโปร่งๆ ตรงนี้ก็จะฝังทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้ แน่นอนว่าเราต้องใช้โคมไฟ <laughs> อันนี้อีกแล้วนะ Herman Miller นะครับ Nelson Bubble Lamp ตัวเดิม ตัวนี้ ใช้มาทุกบ้านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้พอห้อยโคมไฟกลมเมื่อกี้ก็ จะดู Scandinavian ขึ้นไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> นะข้างล่างน้อยๆทำแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ ไปเน้นตรง โถงตรงนี้แหละที่ทำเยอะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ หมดแล้วข้างล่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ข้างบนเนี่ยเรามีทำสองห้องหลักๆนะครับก็คือห้อง master กับห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องไปขึ้นไปดูกัน อันนี้โถงบันไดเดิมติดแค่วอลเปเปอร์ที่บอกนะครับ สีนวลๆเนียนๆนะ ข้างบนนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ติดแค่วอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝ้าไฟ กับตรงนี้หน้าประตูทั้งหมดก็คือ กรุใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ เราทำเหมือนที่ทำทุกๆบ้านเลย <laughs> คือทำซับวงกบแล้วก็กรุลามิเนตนะครับทำสูงชนฝ้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนประตูใหม่ ประตูเดิมแต่กรุใหม่เออแล้วก็เปลี่ยนมือจับนะครับ อันนี้มือจับแพงนะชุดละมันเจ็ดพันนะครับ owner รวยนะครับก็ จ่ายได้ อ่ะมาดูห้อง นอน master กัน